เจ้าของร้านอาหารนะครับกลางเมืองชลนะครับร้องเลยว่าหลังจากที่ถูกคนร้ายเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ควงมีดนะครับล็อกคอจี้พนักงานสาวนะครับชิงเงินสดเนี่ยได้ไป 18,000 บาทนะครับเอ้ยโทษทีครับ 1,800 บาทนะครับขณะที่นะทางร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแล้วก็จับภาพได้ชัดเจนเลยทีเดียวเอาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยครับนี่เป็นขณะที่พนักงานของร้านเนี่ยกำลังนับเงินบริเวณเคาน์เตอร์นะครับเพื่อที่จะทำการเคลียร์ยอดหลังจากที่ปิดร้านแล้วก่อนที่จะมีคนร้ายเนี่ยปรี่เข้ามาแล้วก็เข้ามาภายในร้านแล้วก็ใช้มือนะครับในมือเนี่ยถือมีดปลายแหลมแล้วก็มีการล็อกคอพนักงานสาวก่อนที่จะชิงเงินสดนะครับแล้วก็รีบขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปอย่างรวดเร็วโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมเวลาประมาณสักเที่ยงคืน 16 นาทีต่อมาครับในวันที่ 18 ตุลาคมผู้สื่อข่าวของเราได้ลงไปในพื้นที่ซึ่งเป็นร้านอาหารดังกล่าวเนี่ยอยู่ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้พบกับนาย พันลบนะครับอายุเนี่ย38 ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านพร้อมด้วยนะครับนางสาวตะวันอายุ 18 ปีเป็นพนักงานนะครับที่โดนคนร้ายเนี่ยจี้แล้วก็ยังมีนายแบงค์อายุ 21 ปีเป็นพนักงานในร้านนะครับที่เห็นเหตุการณ์ได้แม่ต้องบอกว่าตนเองก็วิ่งตามคนร้ายไปแต่ว่าไม่ทันนั่นเองนะครับนางสาวตะวันให้การกับผู้เขาเรียกว่าให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวและก็ไปชี้นะครับจุดที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาก่อเหตุในบริเวณเคาน์เตอร์นะครับคิดเงินนั่นเองโดยนางสาวตะวันเนี่ยเล่าว่าอย่างนี้ครับว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็เวลาดังกล่าวเนี่ยเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆหลังจากที่ปิดร้านแล้วนะครับตนเองเนี่ยกำลังจะนำเงินออกจากเคาน์เตอร์เพื่อที่จะมาการนับนะครับแล้วก็เช็คยอดขายนั่นเองระหว่างนั้นครับกำลังจะหยิบเงินออกมาจากเคาน์เตอร์นะครับปรากฏว่ามีคนร้ายครับหนึ่งคนวิ่งเข้ามาด้านหลังของตนเองแล้วก็ใช้แขนเนี่ยล็อกที่บริเวณคอในมือยังถือมีดแล้วก็จี้ที่คอของตัวเองก่อนที่จะหยิบเงินนะครับในมือของเธอไปเนี่ยเป็นเงินสดจำนวนทั้งหมด 1,800 บาทจากนั้นคนร้ายก็ได้วิ่งหลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วตอนนั้นนะครับแหมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยตนเองก็ตกใจด้วยนะครับเพราะว่าไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนตอนนี้นะครับรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทางด้านนายแบงค์นะครับผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยเดินออกมาเพื่อที่จะมาเอาน้ำซุปนะครับแต่เมื่อเห็นคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธมีดนะครับปลายแหลมเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้าไปจี้ชิงเงินจากพนักงานแคชเชียร์ตนเองเนี่ยจึงรีบต้องบอกว่าหลังจากนั้นก็นะคนร้ายก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป จังหวะนั้นเองพอตนเองเห็นแล้วก็ไปเอามีดครับขอนะครับแล้วก็วิ่งตามคนร้ายไปแต่ว่าไม่ทันเพราะว่าตนเองเนี่ยเกิดหกล้มซะก่อนก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะหลบหนีได้นะครับทางด้านเจ้าของร้านเล่าว่าอย่างนี้ครับว่าร้านของตนเองเนี่ยมีหลายสาขาอยู่ในเมืองชลบุรีนะครับส่วนสาขาเนี่ยเพิ่งเปิดได้เพียง2เดือนตนเองก็ไม่คิดครับว่าร้านเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองจะมีคนร้ายกล้ามาก่อเหตุขนาดนี้นะครับโดยร้านของตนเองเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะครับทุกเส้นทางเบื้องต้นนะครับคนร้ายเนี่ยได้เงินสดไปจำนวนทั้งหมด 1,800 บาทนะครับพนักงานยังแหม่ต้องบอกว่าพนักงานของตนเองก็เสียขวัญด้วยนะครับและก็ยังมีความหวาดกลัวอยู่ซึ่งตนเองก็ได้แจ้งความไว้แล้วที่จะสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีทางด้านตำรวจนะครับชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรชลบุรีนะครับก็รู้ตัวคนร้ายและก็เช็คนะครับทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วคาดว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับจึงอยากจะฝากเตือนนะครับกับผู้ก่อเหตุและหรือว่าคนร้ายเนี่ยนะครับอย่ามาทำแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ค้าขายก็แย่อยู่แล้วยิ่งมาโดนจี้โดนปล้นแบบนี้นะครับแหม มันทนไม่ได้จริงๆนะครับก็คงจะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางด้วยเหมือนกันไปฟังเสียงกันหน่อยครับเชิญครับ
เออพอดีหนูยืนนับเงินอยู่ตรงนี้ แล้ว มีคนมาข้างหลังหนูก็ไม่รู้อะไรทีนี้เขาก็มากอดคอแล้วก็หยิบเงินไปค่ะ
เขาใช้อะไรเป็นอาวุธอะครับวันนั้น
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นอาวุธเขาค่ะ
แต่เขาถืออะไรบางอย่างมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเขาได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
1,800ค่ะ
วันนั้นเราเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือเดินออกมาเอาน้ำซุปครับเอ้ยหม้อน้ำซุป แล้วก็เห็นพอดีครับ ก็ตะโกนใส่แล้วก็วิ่ง แต่เขาก็ไหวตัวทันแล้วเขาก็วิ่งหนีครับ
คนร้ายเขาใช้อะไรเป็นอาวุธนะครับเราพอเห็นไหมครับ
ก็น่าจะเป็นมีดเล็กครับ เป็นมีดพับมั้งผมมองไม่ถนัดนะ
วันนั้นเราก็ถือมีดขอมาวิ่งไล่เขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมหยิบมีดจากตรงนี้ครับเนี่ย
แต่ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันครับ ผมหกล้มก่อนครับ ตอนวิ่งมาล้มก่อน แล้วก็
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับสำหรับที่ร้านเราเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับกลัวไหมครับ
ก็ กลัวอยู่ครับ แต่ก็ต้องช่วยน้องคนนี้ก่อน ต้องวิ่งใส่ครับ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอเลยครับพี่ มีครั้งเนี้ยครั้งแรกครับที่ซอย9เลย มันอยู่กลางใจเมืองอ่ะผมคิดว่ามันอุกอาจมากพอสมควรเลยครับที่มันกล้าทำแบบนี้กัน
ที่อยากจะฝากถึงคนที่มาก่อเหตุว่าไงบ้าง
จริงๆไม่น่าทำแบบนี้ครับเพราะว่านี่คือแทบจะกลางใจเมืองครับกล้องวงจรปิดอะไรก็มีกันครบครับสงสัยจะอาจจะติดพนันบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ